เอ่อพี่น้องวันนี้อยู่บ้านอยู่เมืองบ้านนอกของนาเฮานี่หาขุดหน่อไม้ขุดหน่อไม้แกงเอางัดทั้งงัดทั้งงัดนะนี่ขุดหน่อไม้แกงต้นเพนซับแข็งแข็งได้เคยบอกเลย
มันอ่อนเลยนะ
อืมอ่อนจะบ่ออกหน่อไม้ไผ่บ้านโอ้นี่ยอดบักใหญ่ใหญ่ก็ได้สามสี่อันสิพอแกงแล้วนี่ทั้งเข้าไปไม่มีหยังก็เออพี่น้องใช่นะถนัดทางหาหน่อไม้เราถนัดทางงัดนะอยู่ทุอยู่รีบอยู่ร้อนพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอยากอยู่ใช่ไหมบ่เห็นอยู่รีบถ้าเบิ่งไปแล้วออกมาพุ่นน่ะสิออกได้บ่บ่ครับ
เอาเอานะ
อย่าบ่นนะหอยอย่าบ่นเข้ามาเหยียบน้ำไม่ใช่บอกนอกเลยนี่ลูกหลานพี่น้องก็หน่อไม้แคมบ้านเออเออเออติดน้ำน้องเอ้ยติดน้ำมันสิล่มมันสิปีนไปยังยังอย่านั่งเจ็บบ่มีเวียกนะชิมตูนเราพังไงเว้านะ
ลกไม่น้อยสองน่ะลกไม่น้อยสอง
โอ้ยเอา
ง่ายก็ได้
ท่านเจ้าไม่มาแล้วแมวหาเห็น
อืม บ่ แม่ตัวบ่หาก่อนนะ
นี่นี่นี่ลายบ่ลายแต่หงแล้วเราหาลายบ่ลาย
ซับมันขาดเสียมชวนนั่นแหละ
ขาดแล้ว
ว่าเชื่อถึงพูเออมาพี่เสียมมาพี่มาพี่นะ
จากคนดีว่านั่น
เสาเลยพรมีอยู่